แค่ตอบว่ารักหรือไม่รัก มันยากตรงไหน ฮะ
เรื่องความรู้สึกในใจคนเนี่ย มันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้นซะหน่อย
ที่มันยากเพราะคนแบบคุณอะทำให้มันยาก ความรักน่ะเรียบง่ายจะตาย แค่คนสองคนใจตรงกันแค่นั้นก็พอ แต่คนเราชอบเอาเรื่องฐานะ ความเหมาะสม เงินทองเข้าไปปะปนกับความรัก สำหรับผมนะ ถ้าผมรักใคร ผมก็จะบอกว่าผมรักเขา แล้วถ้าเขารักผมตอบ เขาก็จะเป็นความสุขของผม ผมก็จะเป็นความสุขของเขา เรื่องฐานะความเหมาะสมหรือว่าคนอื่นจะคิดยังไง ก็ไม่ต้องไปสนใจเลย ง่ายๆแค่นั้น
ถ้าผมได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเองแบบคุณ
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.